สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ วันนี้เรามาดูชิวๆวันหยุดของเอ่อน้องๆของไหทองคำนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวันหยุดน้องๆไหทองคำเขาพากันไปทำอะไรกันนะคะที่ห้างนะคะ ถ้าได้รวมตัวกันแล้วนะคะ ความฮาก็บังเกิดขึ้นนะคะ
ไลฟ์ไลฟ์ไร้สาระสักนิดนึงนะครับ
โดยเฉพาะพี่ ยูนานนะคะ พี่บอลนะคะ พี่บอลไหทองคำนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า
น้องเหนือครับน้องเหนือ
พี่บอลทำอะไรให้น้องยูกับพี่ชัดนะคะ ต้องหงุดหงิดกันเลยนะคะ หงุดหงิดแบบหัวเราะไม่รู้ว่าหมายถึงยังไงนะคะ หัวเราะรอตลอดเลยนะคะ น่ารักกันมากๆเลยนะคะ น้องๆนะคะ
ฮะน้องไม่ได้บอกน้องบอก
เขาจะบ่ได้เว้านำเราติ
เอาวะ
ดีพี่บาคาเฟ่ตัวสองคนเนี่ย
จะคิดดู อยากกินกาแฟ อยากไปนั่งคาเฟ่คาเฟ่อยู่ห่างจากหม้องพักสองกิโลมันก็บ่ได้ไกลคักดอกแต่ว่ามันร้อนบักคักอะแหมร้อนแดดบักคักแหม
แดด ลูก แม่ก็บ่ว่าจั่งใดเดะบ่บ่ลาดู
ฮะหือประมาณ <laughs> แล้วก็เว้าอยู่
บ่เราเราก็เราก็เว้าซื่อแต่เราบ่ด่านั่นแหม
นั่นล่ะแม่มันบ่ฟังเขาเว้าเดะมันสิย่างไปก่อน
เออย่างหนีไปก่อน
ก็เลยเว้าบ่จบซ้ำห่ามึงเอ้ยสวัสดีจ้าไอ้น้องสวัสดีครับ
พี่ชัน เอช แอนด์ เอ็ม มันตัวละเท่าไหร่
อันไหน
เสื้อ
มันก็แล้วแต่ตัวแหม <laughs> มันก็ไม่ได้ราคาเท่ากันเด้
เหรอเดี๋ยวเบิ่งก่อน
ไม่เป็นไรลูกดีแหละได้เห็นหน้ากันก็ดีใจแล้วครับ
ใกล้ถึงแล้วอ่ะสัน
กินอะไรกันครับอ่าพามาหานี่พากันไปกินอั่นตำตำมั่วครับพี่แซมแล้วก็ก็เลยมากินของหวานอยู่แมคโดนัลด์ครับน่ารักจังขอบคุณครับวันนี้น้องได้แสดงไลฟ์กลุ่มปิดกับบ้านสิงห์ไหมครับอ๋อไม่ครับวันนี้ไม่ไม่มีไลฟ์ครับมีพรุ่งนี้ด้วยเนาะไลฟ์
ตำมั่วค่ะ ไม่มีไลฟ์ค่ะ
หรือเปล่าพรุ่งนี้ไม่มีไลฟ์
มีแต่คอนเสิร์ตรับเชิญ
ใช่พรุ่งนี้เป็นคอนเสิร์ตรับเชิญครับเข้ากับตาใส่ลูก <laughs> ขอบคุณครับยังพูดไม่จบเลยไม่ไม่ไม่ต้องพูดหรอกไม่ฟังนอนแล้ว
เอาเอา
บ่อันสิเว้าให้ฟังก็เพิ่นก็เลยย่างโอ๊ยรูปเดียวจะเป็นนานมาก
รูป
อยากดูหนังเลยเดะนี่อยากกินแมคโดอู้พี่นุชสวัสดีครับพี่นุชบอกว่าอยากกินแม็กว่าซั่น
ว่าดีมันเสียงหยังนี่
<laughs> พี่นุชไม่ต้องกินแม็กครับเราต้องกินแบล็คครับสวัสดีจ้าพี่ชายและน้องยูกิคนสวยสวัสดีครับทักทายเขาแน่ไอเตาชัด
เน็ตคือบ่ดีช่วงนี้
อ๋อพี่ยอครับ
ถอดจิตแป๊บ ฟ้าวมา มาเบิ่งหนังเด้อบ่ได้มานั่งท่าคน
นาน นิ่ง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 
นิ่ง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 
นิ่ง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 
นิ่งนิ่งนะ
อันจานะ
คุเมนะฮาราซาซากิ
ซาซากิ
ฉันว่าจะสองคนงงแฮง
สวัสดีคุณบอลยูนานนะครับผมจะมาบอกว่ารถติดอะไรเธอออกมาช้าน่ะ
ตัวตัวตัว
เออหาตัวตะมูเด้
แม่แม่ขานี่ค่ะคนตัวตรงของจริง
บอกว่าจะออกมา
นัด นัดบ่ายสองแต่มาตอนนี้ยังไม่มายังไม่มาเลย
ไม่ถึงเลยครับ แล้วก็ว่ารถติดสิมารถติดอิหยังภาษาหมู่มากับรถก็บ่เห็นติด
อืมภาษาภาษาเจ้าของตื่นบ่ายโมงน่ะ
วันนี้วันจันทร์ครับและตอนนี้เป็นตอนบ่ายครับรถไม่ติดครับ
ชอบหน้าสดมากสวยหล่ออ่าตัวตัวตัว
สิมาหน้าสดอิหยังใส่ฟิลเตอร์กันเนาะ
เออแต่อุตส่าห์เขียนคิวแต่งหน้าตั้งแต่สิบโมงครึ่ง
น่ารักไอ้น้องสวัสดีครับขอบคุณครับตาจะหลับแต่ตอนนี้
ใจแต่ง
มีใจแล้วล่ะเข้ามาใจแจ้งอยู่แล้ว <laughs> เมื่อคืนขอบคุณพี่นุชด้วยนะครับผม ไปให้กำลังใจถึงที่เลย
ขอบคุณนะคะอยู่เมเจอร์ไหนเมเจอร์รัชโยธินค่ะอ๋อพี่เนนว่างไหมวันนี้
แน่น แน่น แน่น
อ๋อ
ยามใดสิมาเลี้ยงปีใหม่บ่รู้บ่ได้กลับบ้านแหมอิว
ไอ้พวกสวยหล่อเอ้ยโอ้ย
<laughs> น่าจะหลังปีใหม่นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากลับอุดรยังไงจะทักหาอีกทีหนึ่งเด้อ ไอ้พวกสวยหล่อเอ้ยไอ้พวกรูปเบี้ยวเอ้ย
<laughs> ไอ้พวก
หยอกหยอก
นึกว่าเมเจอร์รังสิตรังสิตมันร้ายอ่ะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไอ้สิเป็นดาราเรียบร้อยคือผู้นั้นเนาะแอบยามออกอย่างเงี้ยแอบว่าแต่ยังติดพี่บายแต่อยู่นอกเรื่อง ฮะ บ่ แม่มันติด น้องหยกบ่มาติลูกน้องหยกน้องหยกไปกับใครนะ
พี่อะไร เพื่อนเราไม่เห็นเราลงสตอรี่อยู่
ไอเป้ปะ
อืมผู้ลิงผู้ลิงอยู่
เท่เท่ไอเป้ล่ะ
มันบอก
น้องหยกน้องหยกไปกับ
ได้ยินว่าพี่เท
พี่เป้นะครับน้องหยกไปกับพี่เป้ หมูกรอบไม่ได้มาหมูกรอบไป ไปพักอยู่กับเพื่อน
คุเมนะฮาราซาซากิ
แม่นตอนเย็นไปเดินปากคลองไหม
อ้าจะไปปากคลอง
ไป โอ้ย บ่ไกลตอบกลับอุดรหรอกนะ
เออ บ่ไกลเท่ากับอุดร เออไปจริงนะนี่เราจะไปล้อไปซื้อดอกไม้แบบฟีลแบบ
เราจะไปซื้อดอกไม้แล้วเขาจะไปถ่ายรูปจ้า
ฟีลแบบฟีลแบบเหมือนเหมือนมีคนซื้อมาให้แต่ว่าซื้อเองอ่ะ
เอา ยอยัง
อ๋อหมายถึงว่าเราสวยเหมือนดอกไม้อ่าโจขอบคุณที่ชมค่ะ
อะไรใช่ อันนั้นก็เหมือนกับเหมือนเหมือนดอกไม้เหมือนกันแต่ดอกไม้ที่มันเหี่ยวแล้วอะ
เอา เอา ไปด้วยได้ไหมได้ค่ะมาแม่มารอด้วยกัน
มาเจอกันเลยครับพี่นุ่นมื้อนี้เลาะครับ
วันนี้เป็นวัยรุ่นเลาะ
มื้อนี้หาเลาะ
ขาเลาะ
ไปรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะไปบ่เป็นครับ
อุ้ยไอ้สักก็ได้
อ๋อการนั่งรถไฟฟ้าไอ้นั่งบ่เป็นแหม
อีเดีย
แม่น หมายถึงว่าไม่รู้เออไม่รู้ว่าจะไปขึ้นยังไงไม่รู้ว่าวิธีการต้องไปทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถามว่าถ้าทำจริงๆมันก็ทำได้นั่นแหละ แต่กับปวดหัวมาเอาดีกว่า สวัสดีพี่โตโต้นะครับสวัสดีมามิสุกัญญานะครับ สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับผม นครินทร์พันธุระสวัสดี <laughs> คุณครูฟิวจะมาลูกชัดยังไง
เจอเลยไอ้พวกผมไม่สีดำเอ้ยโอ้
บ้าเหรอ
อะไรจะมา
สวัสดีลูกชัด
อะไรเขาเป็น เขาเป็น feel เกาหลีนะนี่ฮะ
Hello เอกพงศ์สวัสดีครับ
Hello มามี
มามีทำอะไรอยู่ครับไปรอใส่กันเนาะวันนี้อยู่กรุงเทพมหานครครับพี่โตโต้
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่โต้นะคะมาลังสิตเดี๋ยวพาเลาะว้าว เลาะไหนดีคะ
รังสิตมันร้ายอ่ะไม่อยากไปอ่ะ
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ปะ
ไป ปากคลองดอกไม้เยอะแยะค่ะแม่นครับสิไปหาซื้อดอกไม้อยู่ปากคลองเหรอครับไปเดินเลาะปากคลองบ่ได้ไปโดนบักโดนบักคักแล้ว
มามี love you จ้าน้องยู love you too
คิดฮอดคิดฮอดคือกันครับพี่โตบ่ได้เห็นกันโดนครับวัน วันที่พี่โตไปอุดรน่ะ วันนั้นน่ะไม่ไม่ได้อยู่อุดรครับฉันไม่ได้อยู่อุดร
อะไรอีกคำโสดส่งข้อความ เออเออ
เธอส่งอะไรไปหามั่ง
ข่าวมามาเบื้องหนังเด้อบ่ได้มาตั้งขาคน
เออ
เจอแน่เจอแน่ไอ้พวกรูปเบี้ยวเอ้ย
เออ คุณหลอกดาวมาก
คุณหลอกดาวค่ะ
ไอ้มาน้องยุกีไลฟ์สั่น
ขอบคุณค่ะ
ไอ้แม็ก พี่ที่อยู่ทางบ้าน
ตอบเมนใครไม่ได้อีกแล้วพี่มาร์คเขารักฉันอีกเลย
เขาเขา พี่มาร์คเขารักฉันอีกแล้ว เอฟ ซี ทั้งสองเลยครับผมขอบคุณนะครับพี่นุ่น ต้องสอนแล้ว การใช้รถไฟฟ้าทั้งบนดินและใต้ดิน เจอแน่ไอ้พวกสีผมสีเอ้ย เจอแน่ไอ้พวกรูปเบี้ยวเอ้ย
<laughs> สวัสดี
สวัสดีพี่ซูพี่ซัวพี่โซ
แล้วบีบลูก พี่เสือ
เอ ครับ
พี่เสืออยู่ไหนวันนี้
พี่เสือมาหาหน่อยว่างไหมครับ อ๋อ
แสดงว่าฉันก็ต้องเป็นรูปเบี้ยวอีกค่ะ
บอก
ไม่หมายถึงว่าอันเออ
เอาเธอรูปไม่เบี้ยวหรอเธอบ้านเบี้ยว
เอา ไม่หันมาฟัง เจ้านะ
ทำไมยกเลิกกลุ่มปิดรักเกิดที่บ้านเก่าครับได้เงินคืนไหมครับ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ เพิ่นถามว่าเป็นหยังคือยกเลิกกลุ่มอั่นบ้านเกิดบ้านเก่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้เงินคืนไหมครับ
หึ
เพิ่นอาจจะเลื่อนไปเป็นมื้อมื้อใหม่ละมั้งครับ
มาทำงานไอคอนสยาม
อยู่ไหนกันพี่เสือ อ๋อ อยู่อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะเมเจอร์รัชโยธินครับผม
เดี๋ยววาร์ปไปหาพี่เสือบุ้ย
วันหยุด ขิงกันเก่งแท้บ้านนี้
ได้เงินคืนจ้า
เมื่อนี้มันเป็นห่าวๆดีดๆในความแล้วอยากกัดคน
อยู่ไหนกันครับ ตอนนี้อยู่เมเจอร์รัชโยธินค่ะ มาไหมพี่ลี่
ลิลลี่มาเจอกันหน่อยแล้ว มาเลาะกันหน่อยแล้ว สวัสดีพี่นกนะครับ
สวัสดีค่ะ ใกล้บ้านสุด
อะไรเอฟอันมองนี่บอกใกล้บ้านพี่เสือ
ว้าว ใช่ไหมพี่
ตรงตรงนี้เหรอครับพี่เสือใกล้บ้านพี่เสือ
วันนี้หยุดกันเหรอ ใช่ค่ะ
แม่นครับ ทำหน้าให้มันเหมือนคนหน่อยโอ้
ดังเทแล้วว่าท่านเห็นอย่าง
ไอแนนแรงมากทำหน้าให้เหมือนคนหน่อยแล้วกัน อร่อยครับ แอะ
อ๋อคือเพลงแอคืออย่างแอ
อยากฟังน้องยูกิร้องเพลงต้มยำลำซิ่งจังเลยแม่ชมพู่จัง ใช่ใช่เมเจอร์ใกล้บ้าน
ซอยซอยพี่น้องฟังซอยสาวสำน้อยบ่ฮู้จักสตา บัดมาเห็นชมพู่อาริยา บัดมาเห็นชมพู่อาริยา มีบ่เลยล่ะซุปตาละครลังคา
เออ
จำได้อยู่เด้อตั้งแต่อนุบาลพุ่นน่ะ
บอกนั่งเรื่องอย่าง
ต้มยำลำซิง
อ๋อ สวัสดีจ้าสวัสดีครับ สวัสดีแม่เยาด้วยนะครับผม น้องยูสวยมากขอบคุณครับ คอยเมารถไม่ได้เมารถหรอกแกเมาเหล้าตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เอา
จะมาสัตหีบอีกไหมคิดถึงอยากไปมากค่ะ
อีกไหมครับถึง
เอ่อวอนผู้จัดแล้วก็เจ้าภาพจ้างหน่อยนะคะ
เพิ่งตื่นได้สักพัก ค่ำๆไป ไปสยามไปไหม
ใครชวน
พี่แนน
ค่ำๆไปไป
เอ้ยไม่ใช่ลิลลี่
สยาม
แมน
อยู่ไกลเราไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่แนนอย่าแกล้งพี่ชายสิไม่เป็นไรครับพี่นุชให้แนนมันแกล้งเลยเพราะว่ามันอยู่เฉยๆมันก็เหมือนไก่งวง
เออน่ะ
นะครับ สวัสดีอีเหี่ยวนะครับผม
โอ้ยไอ้สัตว์กับว่าเบิ่งอันเก่ากับว่าเห็นคอมเมนต์ใหม่ล่ะเนาะ
ว้าวโจโจ้ซัง เจ๊หยกไปไหนเต้าเจ๊หยกไปกับเพื่อนครับสวัสดีสองพี่น้อง อย่าเว้าแม่แม่สิหัวข่อยท่านเลย น้องเฟิร์สไปไหนครับน้องเฟิร์สไปเรียนครับ สวัสดีลูกๆมาเที่ยวกับเรามามาบ้านส้มบ้านส้มเดี๋ยวเอาไว้วันหยุดยาวก่อนนะครับเดี๋ยวไปเล่น ไปด้วยแน่ มาดิ น้องแอนน้องแอน คิตเตอร์
กิตเตอร์ครับว่ามือนี้ประกาศเลยเชียวอาศัยขี้มือแรง <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แซมค่ะ
เออมันจะมีวิงวิงเนาะ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวรีบมาถ้ามาถึงแล้วกินป๊อปคอร์นไปก่อนเพราะว่าสิบ่ายสามแล้วพี่สิเบิ่งเรื่องใด
นี่นะ เออมัน
มันไม่มีรอบนะนี่
เขาไม่ได้มารอบอลเขาไม่ได้มารอบอลบ้านไร่ไหทองคำคนเดียวนะไม่ได้มารอยูนานนะว่ายูนานจะมาดูหนังผมต้องเลื่อน เลื่อนเวลาฉายออกไปนะเพราะเขาจะมาดูหนังผมต้องให้คนอื่นรอเขาไม่ได้บอกอย่างนี้นะ
เออ
เอา
เอา
หยอกหยอก อย่ามาแต่ง สื่อตัวสื่อว่าพ่อหน้าที่หรอกมาซะกันเป็นอย่างนี้นี่มาทาเลือกเอานี่มองนั่งนะ
เออนั่น
ห่วย
ดีละหนึ่ง
ถ้าไม่ติดว่าจะให้พาไปกินเหล้าตอนเย็นนี่ไม่รอนี่นี่
เออ นั่น จมจมจม
ไป
ฮะ
ไปแล้ว
ไอ้สัตว์นั่นล่ะ
อย่าแกล้งน้องบอลพี่ชัดพี่แอนฉันไม่ได้แกล้งนะครับ ไปเล่นตามเอาไปบอหนีน้ำปะแตง
คอยสิเล่นตามเขาไปป่ะ
สวัสดีพี่แมนนะครับผม พี่แมนดีไซน์ พี่ถ่ายรูปไม่สวยใช่ไหม
บอก
แต่บอกว่าพี่ถ่ายรูปไม่สวยใช่ไหม
บองา หนาแล้วก็เครียดได้บ้าน ช่วยเห็นไอ้ตาหน่อยใจอ่ะ
ก็ไม่ได้เคลียร์สิมาเคลียร์อีกกับว่าง่ามมากับว่าง่ามมันก็
งาม มันเป็นน้ำข้นนี่แหละจบ
บ้านคอย เด้ไม่เจอนี่ปอมนอนอยู่
เออเออเออ
ใช้ใช้คอดูหน่อยดิ นั่นไงมันก็ไปกับ อ๋อ อ๋อ สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับผมคิดถึงพี่ชาจังคิดถึงก็ไม่มาหาสักทีหรอกแอนน่ะเธอก็ว่าแต่มาจะมาหา เน่งเน่งเอา
ไม่น่าราซาสกิ
ซากิ
ราซาสกิ
ซากิ ว่าเปิดเสียงกันแล้วปล่อยเอานี่
กุ๊ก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  ไหน
เมนาฮาราซาซากิ สวัสดีน้องเดเดียนะจ๊ะ
พักทอมโสดบอลปลาเผา
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม
เสียงเหมือนพี่ใบหม่อนเลยใช่ค่ะ
น้องใบหมอน
ถ้าเขาจะจำได้หัวเสียง
สวัสดีค่ะ
เออดาราเอ
เออเออเฮ้ยเฮ้ย
อ
โอ้ย
วันนี้ดาราหน้าสดมาออกนะครับผม
หน้าสดค่ะตื่นมาก็เป็นอย่างนี้
ดีนี่ว่าจะไปทำเล็บอ่ะ
ดีอะไร
เออ
พี่ชัดหนูมีชื่อให้น้องยูใหม่ต่อไปนี้ประกาศแบบนี้นะ
ไม่แม่แม่ก็ไปด้วยเหมือนกัน แม่แม่พาอีมิไปซื้อของ
นางเอกหมอลำสาวตาสละอียูกิให้ต้องคำอ๋อ
เอาไม่อยากมากับฉันเหรอ
แอนกับสายแก้วแล้วพี่ชัดขาหักพักยาว
ห้านาทีถึงห้านาทีนี่คือห้าสิบนาที
หลับทั้งเทอมแล้วอืม ขอให้หายเร็วๆนะครับหายแล้วก็ค่อยมาเล่นด้วยกัน
อาจารย์เขาเขาลงหนังก่อนคนลังคนบอก
ห้านาทีถึงเนี่ยรอดูห้านาทีก่อนนะครับน้องบอลเขาบอกว่าห้านาทีถึงจะดูจะดูนะครับว่าจะห้านาทีก่อน
โอเคนะคะบ่ายสามหกนาทีพี่บอลต้องถึง
สวัสดีนะน่ารักทั้งสามคนขอบคุณครับ ขออนุญาตเติมลิฟต์ แอนชาแนล
เต็งนิ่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 ง คุณเนรสสกิ รสสกิ เขาบอกหูน้ำพ่อ
เขาไม่รู้ว่าเราพูดอะไร
เขาไม่รู้ว่าเราหลายอะไร
และเกิดบ้านเก่ายกเลิกแล้วครับผมอาจจะน่าน่าจะเลื่อน
รีบอันรีบอันซื้อมาไหมดีกว่า
บอก
อันเก่าใช้อันไหน
น่าจะเลื่อนนะครับ
เอ้า คือ <laughs> คือได้ทำเสีย
เอาก็มัน เอามาทำอย่างนี้ไง
อ๋อเออเออเออก็พยายามถอดใจ
ไปทางไหนกันเนาะไอ้น้อง
ทำไมต้องคุยสติง
ใครวะ
พี่แนน
อ๋อทำไมต้องพกมึงไม่ให้พี่พกได้ไงปากดูปากพี่สิ
อุ้ยสวัสดีพี่ไก่นะคะ
ดำคือปิงเนี่ย พี่นโมครับวันนี้มารออยู่แถวเมเจอร์รัชโยธินครับว่าจะไป ดูหนังเสร็จก็ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อครับ วันนี้ออกบูธเป็นไงบ้างครับพี่นโมหมานบ่ครับแต่เห็นเมื่อวานนี้ น่าจะหมานเยอะอยู่ สวัสดีคุณแม่อุ้มนะครับผม
สวัสดีชิแม่
ชิแม่ บอลห้านาทีชายแท้ อาฟู ปากเหมือนตูดแนนหยุดดิ ตูดอะไรจะมาอยู่ข้างบน เออถ้าปากเหมือนตูดวันหลังก็ เข้าห้องน้ำก็กัด อย่างนี้เลย มาเล่นนำแนเด้อ เดี๋ยวดูดูก่อนนะครับว่า จะจะจะมีที่ไปเลาะไหมน้องชัดพกลิปสติกเหมือนนายห้างเลย <laughs> บอมันมันปากดำไหมครับผมฉันเป็นคนปากดำผิวดำปากดำอยู่แล้ว ปากแต่ก่อนนี้ก็ไม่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 ค่อยทาลิปหรอกครับแต่มันก็ก้นตวงไหมครับว่าปากคือดำแท้ปากคือดำแท้ทาลิปแน่อหย่างเสียก็เลยแบบเออทาลองทาดูทา พอเราทาลิปดูมันก็เออมันก็โอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยพกลิป ปกติแต่ก่อนนี้จะพกแค่ลิปมันนะครับแล้วก็ทาอันนี้เฉยๆ อย่าว่าอยู่นานพกฮอดรองพื้นสามขวดโอ้จะพกไปทำไมรองพื้นอ่ะอยู่นาน บอลบอกว่าห้านาทีถึงห้านาทีกระเทยไหมพี่ชัด <laughs> เท่ากับสามสิบไม่รู้อันนี้รอมันเป็นสองชั่วโมงแล้วครับยังไม่มาเลย <laughs> ยังมาไม่ถึงเลยครับ ถ้าทราบว่าว่าถ้าคุณบอลอยู่นานนี่เด้อ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ทำอะไรกันอยู่เนาะ หลายๆท่านก็คงอาจจะทำงานอยู่นะครับแต่วันนี้เราหยุดนะครับเราก็เลยมาเลาะกัน สวี <laughs> สวีสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ การฟังเพลงใจแตงเลยซ่าการฟังเพลงหักล้านอับไปแรกสิเร็วอยู่หยุดดิ บอลหยุดดิ รีบมา รออยู่ เร็วๆคนเก่ง รีบมาเร็ว นั่งเหม่อนั่งมอง สองเต้าน่ารักมากครับ สวัสดีครับคนเก่งของแม่สวัสดีแม่ละพีด้วยนะครับถึงแล้วไอ้พวกเสียไอ้บอลมันมาถึงแล้ว แต่ยังไม่เห็นเลย
ไหน
เนี่ยเนี่ยนั่งดูอยู่หน้าประตูเนี่ย
ใส่
ถึงแล้วถึงไหนถึงไหนครับถึงไหนรถแท็กซี่สีเขียวนี่เหรอ
นั่นบอก กำลังสิจอด
จอดแล้ว น่ารักมากขอบคุณครับ <coughs> คุเมระฮาราซาซากิ ราซาซากิ เดี๋ยวจะไปย้อมสีเขียวอยู่อยากเป็นแมงวันหัวเขียวโอ้
ถ่ายเพลงอะไร อ่ะ ปวดเงียวอ่ะ
จะเปล่าไปจะเปล่าวันวันนี้ไม่ได้วันนี้มาไลฟ์สดแบบ ไร้สาระนะครับ ไม่ได้ว่ามีการขายของมา
ลายป่ะ
<laughs> วันนี้ไม่ขายของนะครับแต่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมผลิตภัณฑ์ของไฮโกนะครับ พี่เชิงยุใจเย็น สวัสดีจ้าสวัสดีครับคิดฮอดแท้เนาะขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับคิดฮอดคือกันครับแม่คิดฮอดขอบคุณแม่ แม่ละพี่เราเฮ็ดเองขอบคุณไม่ให้กิน แม่เป็นหมอดูที่มาดูหมอลำเพราะน้องยูกิค่ะน่ารักขนาดโอ้ขอบคุณนะครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
อยากใช้บริการจังเลยครับหมอดู เที่ยวใจเย็นๆเมารถอ่าเมารถ
ครับ
ตอนพี่รีบลงมาครับน้องบอล
มีค่ะในนี้
ปักหมุดเลยน้องชัดขายของ <laughs> วันนี้แอดมินไม่ได้มาด้วยนะครับผม
อุ้ยสั่นตีนกูกันเอาทำยังไงทีนี้
ทานอะไรกันนี่เอ่อเมื่อกี้ไปทานข้าวมานะครับ
ก็ยอมไป
แล้วก็มานั่งกินขนมหวานอยู่ ในร้านแมคโดนัลล์ครับ ห้านาทีเท่ากับสองชั่วโมง
ใส่เดี๋ยวนี้
ห้านาทีรอตั้งนานแล้วครับนี่
นั่นนั่นอู้หูหน้าแน่นมาแต่ไกลอู้หน้าขาวมาแต่ไกลเลยสว่างมาแต่ไกลมาก
ใส่
ใน โอ้ย มันเอาบ่มใส่เข่าบังหน้า
สวัสดีค่ะ
เธอเอาเอาบ่มใส่เข้าบังหน้ามาเหรอ
แรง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 
หน้าแน่นมาแต่นู่นเลยโอ้หน้าหน้าสว่างมาแต่นู่นเลย
แรงเกิน อุ้ยไหนไลฟ์สดเหรอ
ปัด เดี๋ยวเธอ
เออ
ถามหน่อย เดินมาทำไมต้องเอาถาดพาข้าวเดิน
อ๋อ
นำหน้ามาก่อนด้วย
บูลลี่
เบอร์พี่เราหนาคือถาดพระเขาเห็นไหม เอาดู
เอาจะไปไหนกันเนี่ย
ไอ้ดิ
ไปดูหลังหนู
จะก็มาหวานละกันมาแต่งมูให้
ไป
เอ๊ะ
บอกว่าสันนังสิ
ไป
บอลหน้าขาวจริงไหมอ่ะเข้ากล้องด้วยขาวครับเพราะบอลบอลมันเป็นคนขาวอยู่แล้วแล้วมันก็ทารองพื้นหนาด้วยครับดูด้วย
อะไรเนี่ย เออเออเอออุ้ยอย่าดึง
เวลา
น่าจะไหล
ไม่ได้แต่งหน้ามันนะ
บอลหน้าขาวจริงครับขาววิลีครับ ทารองพื้นแต่ละทีรองพื้นกระปุกหนึ่งน่ะใช้ได้สามครั้งครับ
มื่อนี้คอยบ่ได้ถ้าร้องเพื่อนมื่อนี้คอยใส่ให้โกยูกิ
เออเออ
เออมามาถึงก็ขายของเลยหน้า
อืม
ให้อภัยให้อภัย นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปดูหนังแล้วนะครับ
หิวมากอยากกินส้มตำอ่ะ
นาทาพระเขา
อยากกิน
อันนี้ขนาดน้องเขาฉีดโบท็อกซ์แล้วนะครับ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
นาทาพระเขาไอ้บอกว่า
อุ้ย แรงเกินไอ้พวกผมสีเอ้ย
ไม่
เออนั่น
ที่แกบอกว่า ไม่บอกหรอก
ผู้ใด
มาถึงแล้วนะครับอันนี้ดารานะครับเข้ามาถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วครับผมถึงแล้วครับ
เออเออเออ
ครับ
ป้าไปหาซื้อบัตรป่ะนี่
สวัสดีครับสวัสดีพี่จอนนะครับผม
มึงเบิ่งรองเท้า
เป็นอะไรนี่
ไปเที่ยว
เมื่อคืน
ลืมเสร็จ
โจ
ไปไปไป
ไม่มึงมันยืนไม่ออกอะมันเป็นแบบ
ไป
เหมือนเราเดินแบบมันเสียดสีกับอันนี้แหละพื้นคอนกรีตอ่ะ
มา
ซื้อไม่โจ
แสนลูกมาเร็ว
อุ้ยแรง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 
ไอซ์ลืมวะนี่
เอาผลิตภัณฑ์ที่นี่ เอาต่อ
ไปซื้ออะไร ซื้ออะไร ไม่รู้
เอาแอนขำอะไรครับ
ไลฟ์บอร์ด
ดูหนังเสร็จอยากกินก๋วยเตี๋ยว
อย่าเฝ้าไปเบิ้งหนังให้มาแล้วสักกันหน่อยจังเฝ้า
ฟ้ากินน้ำหอม
ผู้ใด ไม่ได้สีดด้วยล่ะ
เดี๋ยว
จ้า
รอเล่น
พี่ไม่อยากพูดคำนี้ออกมาเลยนะ
อุ้ย
มันไลฟ์สดอ่ะมันพูดไม่ได้อ่ะ
อุ้ยแรงแรงแรง
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ดี
เอ๊ะ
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 เออเขาเขาก็เลยว่าตันเขาก็เลยคิดว่ามาก็ใช่เธอ
โสดครับเป็น
เอา
ไปนี่นี่นี่
ทอม
เออ
เดี๋ยวจะขออนุญาตปิดไลน์นะครับผมเดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำ
ถ้าเธอบอกว่ายังเดียว
เออมันสิเว้าคำอยากเว้าตอนนี้ว่าอะไรอยากเว้าแห้งๆมันเว้าว่าอะไร
พี่บอลอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
บี บีอายุเท่าไหร่ เออเป็นน้องพี่บอล
เอาฉันสิว่าสันเผา ที่สันเผาก็ฉันอีก
ไม่
<laughs> ฉันกูอยากด่ามึงเด้
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวปิดอะไรก็ได้ครับผมอยากด่ามันแห้งตอนนี้
เนียน
เออ
เดี๋ยวก็เจอกันนะครับ
โอ้ย อัน